มะนาว เธอจะไปไหน
เราจะไปเอาของ
ของอะไร ไปด้วยได้ไหม
พวกพี่จะไปไหนกัน
ไปเอาของ
หนูขอไปด้วย
ไม่ไปจะดีกว่านะ
ทำไมละ
มันอันตราย
จะไปไม่ไป ถ้าไม่ไปฉันไปแล้วนะ
รอด้วย
มะนาวกับชินไปไหน
ไปเอาของ
ปวดหูฮัลโหล
มึงมาหากูที่โรงพยาบาลหน่อย
ได้
ไปไหนไปด้วย
จะไปทาไหม
ก็ไม่มีไรทา
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับดิฉัน
ไปด้วยแค่นี้ก็ไม่ได้
รู้แล้วยังจะถามไประบายบ่าย
จะตามมาทำไม
หึงหรอ
ทำไมต้องหึงด้วย ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนี้
ความจริง
ใช่หึง แต่ก็ไม่มีสิทธิไปหึง
อยากมีสิทธิ์ปะละ
หมายความว่ายังไง
เป็นแฟนกับพี่น่ะ
เป็นค่ะ แกของตรงนี้เลยไหม
ตรงนี้น่าจะไม่มีคน แกเลย
ชิ้นนี้มันยารักษาคนเป็นหมาป่า ให้กลับมาเป็นคนอีกครั้ง
ง่ายละเรา
ไปกับกัน
ดีนะที่เรามา โรงพยาบาลทัน
มึงเป็นอะไรทำไม มาโรงพยาบาล
คือไอชินมันคิดว่ากูเป็นหมาป่า กูก็เลย มาโรงพยาบาล
แล้วมึงเป็นไหม กูพอมีความรู้อยู่
ไม่
ไว้เจอ EP 5 นะงับ